ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน Weekly Report นะครับครั้งที่ 5 นะครับระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีหัวข้อที่เสร็จสิ้นนะครับทั้งสิ้น 6 หัวข้อด้วยกัน แล้วก็มี10หัวข้อที่จะต้องดำเนินการในสัปดาห์หน้าอีก 2 หัวข้อด้วยกันนะครับเรามาดูหัวข้อแรกนะครับเป็นการตรวจสอบ ในส่วนของ Incentive นะครับ ก็มีหน่วยงาน Viva นะครับแล้วก็มาดามโอลี่นะครับ ในส่วนของ Viva นะครับแล้วก็มาดามโอลี่นะครับ Viva อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับแล้วก็มาดามโอลี่เนี่ยอยู่ที่200 บาทนะครับอันนี้ 1,700 บาทนะครับถูกต้อง ต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบ Incentive ของหน่วยงาน QDM นะครับ Incentive ของหน่วยงาน QDM เดือนนี้จ่าย ก่อนยอดก่อนจ่าย 1,500 บาทนะครับหลังหักภาษีอยู่ที่ 1,425 บาทนะครับเป็นของคุณอาจารีนะครับลูกค้าชื่อบริษัท Citicorp Leasing ประเทศไทยนะครับยอดขายอยู่ที่ 414,000 บาทนะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นการตรวจนับสินค้า Viva Magna แล้วก็ BB นะครับประจำสัปดาห์นะครับตัวแรกนะครับเรามาดูในส่วนของ Viva กันก่อนนะครับ Viva นะครับยอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 2,271 ชิ้นนะครับในสัปดาห์นี้นะครับมียอดขายนะครับแบ่งกันเป็นตามนี้นะครับยอดขาย 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นรวมกันนะครับเป็นเงินสดอยู่ที่ 83 กล่องนะครับ Big Lot นะครับอยู่ที่ แม่อุ่นอยู่ที่320นะครับไปพิษณุโลก 1,000 กล่องนะครับแล้วก็ขายให้หุ้นส่วนนะครับคุณจอยนะครับ6กล่องนะครับขายให้หุ้นส่วนพี่ก๊อฟนะครับ1กล่อง ทำให้ยอดขายรวมนะครับใน week นี้อยู่ที่ 1,410 กล่องนะครับ แล้วก็ทำให้ยอดคงเหลือนะปัจจุบันในวันนี้นะครับอยู่ที่861 กล่องนะครับยอดเงินรับไม่ว่าจะเป็นเครดิตแล้วก็เงินสดอยู่ที่ 1,656,245 บาทนะครับนี่คือในภาพรวมนะครับของ วีว่านะครับต่อไปนะครับเรามาดูในของ Double Dose นะครับ Double Dose เราเริ่มทำการทำ stock card และทำการตรวจนับนะครับในสัปดาห์นี้นะครับโดย stock card คงเหลือนะครับวันนี้อยู่ที่ 1,979 กล่องนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของ BB Magna เดือนนี้วันช่วงสัปดาห์ที่แล้วไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับอยู่ที่508 กล่องปกติครับ ต่อไปเป็นมาดามโอลี่นะครับมาดามตัวมาดามเนี่ยมีการเคลื่อนไหว1ทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะครับเรามีการขายเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์นะครับ shower gel ไป1กล่องนะครับแล้วก็ มีการปล่อย tester ไปให้ลูกค้าอีก1กล่องด้วยกันนะครับก็คือมาดามมี shower gel เหลือ14นะครับมี lip balm เหลือ14นะครับโลชั่น14ครับ powder มีแป้งเหลือ14นะครับแล้วก็มี tester เหลือ17นะครับนี่คือในส่วนทั้งหมด ของสต็อกของมาดามนะครับต่อไปเป็นตัวมาร์กหน้านะครับตัวมาร์กหน้าเราขายไป2กล่อง นะครับคือวันที่2 1กล่องนะครับแล้ววันที่5อีก1กล่องนะครับรวมสต็อกคงเหลือที่ 1,976 กล่องนะครับ สุดท้ายเลยนะครับเรา ทีนี้นี่ครับคือภาพรวมแล้วก็สุดท้ายเราข้อจะไปนะครับเป็นการทำรายงานรายกล่องนะครับประจำสัปดาห์นะครับส่งไปเมื่อวันจันทร์นะครับนี่ก็เป็นครั้งที่4นะครับก็ถึงวันที่2นะครับจันทร์ที่ผ่านมาคือวันที่2ยอดขายทั้งสิ้นตอนนี้อยู่ที่ 7,713 กล่องครับ หัวข้อถัดไปนะครับเป็นการส่งสัญญาตั้งตัวแทนจำหน่ายวีว่านะครับในประเทศจีนนะครับผมส่งให้อาจารย์สมบัติแก้ไขและปรับปรุงโดยประสานกับแกแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าว่าอาจารย์ก็เห็นแล้วนะครับว่าแกบอกว่าจะน่าแก้ไขในสัดส่วนสัญญาเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆเนี่ยส่งกลับมาให้เราประมาณวันจันทร์อังคารนะครับแล้วก็ให้ผมประสานอีกทีกับแกในวันจันทร์อังคารนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับเป็นการตรวจสอบค่าคอมมิชชั่นนะครับของหน่วยงาน CLA นะครับคือ Angel นะครับอันนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ส่งมอบ เบื้องต้นนะให้กับพี่ปุ้ยไปแล้วนะครับตัวนี้ นะครับส่วนที่ยังค้างๆอยู่นะครับในส่วนนี้ก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับประจำเดือนมกราคมโดยน้องนัทนะครับได้ประชุมกับพี่แจ่มนะไปวันพฤหัสนะครับหน้าวันนี้ก็จะเป็นการเขียนสรุปเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็น่าจะส่ง YouTube ได้ภายในวันจันทร์นะครับถัดมานะครับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าคอมมิชชั่นยังมีการแก้ไขอยู่นะครับส่วนของ QDM แล้วก็ VCare เนี่ยยังมีการแก้ไขของ QDM ยังแก้ไขอยู่โดย เมื่อช่วงเช้าก็เริ่มส่งเข้ามามีการแก้ไขนิดหน่อยนะครับน่าจะตรวจสอบสิ้นภายในสัปดาห์หน้าเช่นกันนะครับนี่คือภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำ ครั้ง วีคที่5นะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ